สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 3 พฤษภาคม 2564 นะคะ และราคาทองวันนี้ปรับครั้งที่ 1 มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ อยู่ที่ 50 บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา 9:27 น.ครั้งที่ 1 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 26,200 บาท รับซื้ออยู่ที่ 26,100 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 26,700 บาท รับซื้ออยู่ที่ 25,635 บาท 56 สตางค์ค่ะ เช้านี้ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 50 บาทค่ะ Spot Gold นะคะ ล่าสุดอยู่ที่ 1773.40 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ มีการปรับเพิ่มขึ้นนะคะ ทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้นะคะ มีการปรับขึ้นนะคะ อยู่ที่ 1772.940 ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.06% ค่ะ แล้วก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 31.210 ค่ะ ปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.08% ค่ะ มาดูกันต่อในส่วนของราคาทองรูปพรรณนะคะ ก็จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง หรือ 50 ตังค์ แล้วก็ 1 บาทนะคะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเหน็จนะคะ ซึ่งค่ากำเหน็จของแต่ละร้านจะแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับรุ่นและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองแต่ละชนิดนะคะ ดูกันต่อในราคาทองออสซิริส ฮั่วเซ่งเฮง แล้วก็แม่ทองสุกกันเลยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง และราคาทองคำ .com ค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ